วันนี้มีแฟนคลับพรรคเพื่อไทยค่ะเขาไปที่หน้าพรรคไม่ได้ไปกินช็อกมิ้นท์อย่างเดียวนะ
ครับ อา
ไปยื่นห้าข้อเสนอบอกว่าให้พรรคเพื่อไทยพิจารณาไหมในเมื่อปัญหามันมีเยอะเหลือเกิน
อืม
ถอนตัวไหมล่ะ
โอ
ถอนตัวถอนตัวจากการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลเลยแต่ว่ายังคงโหวตสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีต่อนะคะ
้
นี่ค่ะมารวมตัวกันที่พรรคเพื่อไทยนะคะเป็นแฟนคลับค่ะ
อา ครับ
นำโดยคุณเคเสื้อแดงมาเลยมาถึงปุ๊บสั่งช็อกมิ้นท์ก่อนแล้วก็ไปชูป้ายให้กำลังใจกันนะคะ
ครับ
รวมถึงยื่นหนังสือเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลค่ะ ตัวแทนแฟนคลับก็บอกว่าโอ้โห พอหลังเลือกตั้งมาพรรคเพื่อไทยถูกโจมตีไม่หยุดเลยเดี๋ยวข่าวสูตรจัดตั้งรัฐบาลสูตรนั้นสูตรนี้ออกมาสารพัดสูตรก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจแล้วบอกว่ายังมีอีกสิบล้านเสียงนะที่เป็นคนสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วถ้าเกิดจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยแล้วเพื่อไทยเป็นอุปสรรค
อืม
เอาห้าข้อนี้ไปพิจารณาไหม
ยังไง
ข้อแรกบอกถอนตัวเลย
อุ๊ย
ทบทวนไหมเรื่องนี้ทบทวนการถอนตัวออกมาไหม
ครับ
แล้วก็ให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลตามมารยาททางการเมือง
อืม
แล้วก็จะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
ข้อที่สี่บอกว่าจะโหวตสนับสนุนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชน
อืม
แล้วถ้าหากพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ให้เพื่อไทยใช้สิทธิ์เป็นพรรคอันดับสองจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
แหม จริง ๆ ข้อนี้เนี่ยมันก็โดยปริยายอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันไม่ได้จริง ๆ
เออซึ่งอันเนี้ยมันมีกระแสข่าวออกมาหลายมุมเหลือเกินทั้ง
อืม อืม
สูตรรัฐบาลสูตรไขว้
อา
กรณีที่ก้าวไกลจัดตั้งไม่ได้ไม่ว่าจะไปติดกรณีหุ้น ไอ ที วี หรือเสียงไม่พอ
ครับ
มันก็จะมีการพูดเรื่องนี้กันเกิดขึ้นมาตลอดนะคะนี่คุณเคเสื้อแดงคนที่เสยผมอ่ะท่านนี้คุณพี่คนนี้
อืม คนนี้ๆ อืม
ยืนยันบอกว่าที่มามันไม่ใช่เกมนะคะแต่ถ้าจะมีทัวร์มาลงพรรคก็พร้อมสนับสนุนเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยแสดงจุดยืนมาตลอดว่าสนับสนุนพรรคก้าวไกลแต่ว่าการเดินหน้าร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลมันต้องไปด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีค่ะ
ผมยินดีถ้าพรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลและรัฐบาลร่วมชุดนี้เดินหน้าผลักดันตั้งรัฐบาลแล้วทำนโยบายเพื่อประชาชนผมสนับสนุนครับแต่ต้องไปด้วยการมีเกียรติและศักดิ์ศรีแต่วันใดถ้าเขาลดเกียรติของพวกเราแฟนคลับแล้วก็พรรคเราก็ควรจะถอนตัวออกมาครับ ผมไม่มีเกมครับเพราะผมอยู่ในกติกาแล้วผมเป็นประชาชนผมสามารถทำได้ ทำไมทีพี่ชูวิทย์ คุณปิยบุตรออกมาพูดทางการเมืองมาบังคับพรรคนู้นพรรคนี้ผมถามว่าพี่ชูวิทย์เป็นใครฮะ ทำไมไม่ไปถามพี่ชูวิทย์บ้างฮะ พี่ชูวิทย์ออกมาว่าพรรคเพื่อไทยไม่ควรได้เก้าอี้ประธานผมถามพี่ชูวิทย์เป็นใครทำไมสื่อนักข่าวถึงไม่ถามคำนี้กับพี่ชูวิทย์แต่มาตั้งคำถามว่าพวกผมที่เป็นประชาชนนะฮะผมยินดี
โอ
เอ อ
จริงๆวันนี้เนี่ยเท่าที่ดูในโลกออนไลน์เสียงแตกเหมือนกันนะ
โอ้โห ค่ะ อืม
คือมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยนะคนที่เป็นแฟนเพื่อไทยนะ
ค่ะ
กับการที่บุกไปที่พรรควันนี้
เออแต่เขาก็บอกว่าเขามามาให้กำลังใจอ่ะ
อืม
ก็คือแค่มาแบบถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวก็ถอนไหมล่ะ
ครับ
เออทีเนี้ยคือจริงๆเขาถามว่าอยากให้ไปด้วยกันไหมอยากไปให้ไปด้วยกันแต่ต้องไปแบบมีเกียรติและศักดิ์ศรี
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าถูกแหมกดไปซะทุกด้านแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
ส่วนคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดวันนี้เป็นตัวแทนมารับหนังสือจากตัวแทนกลุ่มแฟนคลับเพื่อไทยนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าอ่ะไม่กลัวทัวร์ลงแต่กลัวทัวร์ที่มันจะลงเนี่ยไม่มีคุณภาพมากกว่า
อืม อื้อฮือ
นี่
ครับ
ทีนี้ทุกคนสามารถแสดงความเห็นต่างๆได้นะคะแต่ว่ามันต้องสร้างสรรค์ไม่บิดเบือนไม่ด้อยค่ากันและการที่กลุ่ม FC มาในวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเป็นแรงกดดันในการถอนตัวนะคะมันเป็นคนละเรื่องกับการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีผลกระทบกับการเจรจาที่นัดหมายกันไว้แล้วเนี่ยวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้แน่นอนส่วนเงื่อนไขแล้วก็จุดยืนของเพื่อไทยเหมือนเดิมค่ะแต่ตั้งข้อสังเกตด้วยการเปรียบเทียบนะว่าเหมือนคนที่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลขสองเก้าอ่ะเลขสองเก้าคือหมายเลขพรรคเพื่อไทยตอนเลือกตั้งอ่ะคุณผู้ชมแต่มากดดันแทนคนที่เขาซื้อ
อืม
มากดดันแทนคนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
ผมเปรียบเทียบว่า เป็นพี่น้องประชาชนที่ซื้อลอตเตอรี่ เขาเหล่านี้เขาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสองเก้าครับและเขายังตั้งข้อสังเกตว่า มีคนที่ไปซื้อลอตเตอรี่เลขอื่นที่ไม่ใช่สองเก้า เขาตั้งคำถามว่าตอนนี้ทำไมกลับมากดดัน ตอนซื้อคุณก็ไม่ได้ซื้อสองเก้า แต่คุณมากดดันกดขี่ข่มเหงว่าสองเก้าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่คุณไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่ต้น
โอ
โอ้โห้ ดูเดือดเหมือนอยู่บนเวทีปราศัย
ครับ
นะคะเอาฟังหมอชลน่านกันหน่อยค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่าห้าข้อที่กลุ่ม FC เขาเสนอมานี่นะคะก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพรรคต้องพิจารณาให้เหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องการถอนตัวร่วมรัฐบาลนี่แหละค่ะมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องทำตามข้อเรียกร้องนี้หรือไม่
อืม
ส่วนการหารือวันอังคารนี้จะพูดกันเรื่องไหนยังไม่รู้เลยนะรู้แค่วันเวลาสถานที่ส่วนเก้าอี้ประธานสภาคงจะขึ้นอยู่กับบรรยากาศการพูดคุยคุณหมอบอกว่าหวังว่าน่าจะตกลงกันได้นะคะเพราะว่าทั้งสองพรรคเนี่ยก็เป็นความหวังของประชาชนถึง ยี่สิบห้า ล้านเสียง แล้วก็เห็นว่าการหันหน้ามาคุยกันเนี่ย
อืม ฮะ
ไม่ควรเอาเงื่อนไขมาคุยไม่ต้องไม่ควรจะมีเงื่อนไขว่าไปด้วยกันไม่ได้นะมันไม่มีใครใครได้ใครเสียใครเสียเปรียบมันควรจะมีมันมันควรจะเป็นว่าฝ่ายหนึ่งได้ก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งเสียมันไม่มีได้กับได้ไม่มีเสียกับเสียคุณหมอว่าไว้แบบนี้ค่ะ
อืม อา ครับ